เราเกิดในครอบครัวที่แตกแยก ก็คือเด็กคนหนึ่งที่ลำบากอะค่ะ ที่พยายามถีบตัวเองให้ดีขึ้นให้พัฒนาตัวเอง เราได้ไปเรียนกศนเรียนประถมพอได้จบมาต่อมต้นกับกศนอีกทีหนึ่งหนูนางสาวสุรยาสาและ เราเกิดในครอบครัวที่แตกแยก ตั้งแต่จำความได้หนูก็คือเราจะตามครอบครัว สมมติว่าเขาย้ายจังหวัดเราก็ต้องตามไปจนมันเรียนไม่จบการศึกษามันไม่ไปไหนสักที ตั้งแต่ตรงนั้นเราคิดว่าชีวิตเราก็ดิ้นรนมากๆ ก็คือเด็กคนหนึ่งที่ลำบากอะค่ะ ที่พยายามถีบตัวเองให้ดีขึ้นให้พัฒนาตัวเองให้ดีๆขึ้นตั้งแต่อายุ สิบแปด ค่ะ จนวันนั้นที่เราคิดได้ว่าอนาคตเราอ่ะจะต้องใช้วุฒิการศึกษาเพื่ออัปเดตตัวเองเพื่อสมัครงาน เราได้ไปเรียนกศนค่ะ ก็คือเรียนประถม แล้วก็พอได้จบมาเราก็มามาต่อมต้นกับกศนอีกทีหนึ่ง จะศึกษาให้จบมปลาย แล้วก็จะต่อปตรีให้จบแล้วก็อาจจะพัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งให้มันดีกว่านี้รู้จักจากการเรียนค่ะ และได้เห็นการประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์ของเพจ ก็เลยได้รู้จักห้องสมุดประชาชนอำเภอยะหริ่งค่ะ คิดว่าห้องสมุดมีแค่หนังสือให้อ่านเท่านั้น พอได้เข้ามาห้องสมุดแล้วจริงๆแตกต่างจากความคิดเดิมเลยค่ะ มีสื่อทางออนไลน์ มีพี่บรรณรัตน์คอยแนะนำ มีความรู้ที่นอกเหนือจากหนังสือที่สามารถเรียนรู้ทางเทคโนโลยี หรือว่าสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองทุกที่ทุกเวลาค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตัวเอง อาชีพและการศึกษาค่ะ อย่างเช่นได้เรียนรู้หลักสูตรการค้าออนไลน์กับเทคนิคในการโปรโมทร้าน แล้วก็ได้มาหาความรู้ต่อยอดในการพัฒนาตัวเองจากห้องสมุดค่ะ ที่สำคัญห้องสมุดสร้างแรงบันดาลใจจากที่หนูได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นพระราชนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระเทพ หนังสือชื่อไทยทำไทยกินกับข้าวฝรั่งค่ะ ทำให้หนูได้ใส่ใจตั้งใจพัฒนาสูตรส้มตำของหนูให้ดีที่สุดค่ะตอนนี้เปิดเป็นค้าขายอยู่ค่ะ เปิดร้านส้มตำอยู่ค่ะ ตอนนี้จะเป็นสองสาขาค่ะ ก็คือประเภทร้านก็ร้านเล็กๆ สามารถบริหารด้วยตัวเองได้ค่ะ อย่างแรกหนูมีพื้นฐานตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็หนูลองไปศึกษาที่ห้องสมุดดูอะค่ะว่าเราสามารถพัฒนาพื้นฐานของเรานั้นได้อย่างไรบ้าง แล้วหนูก็ได้ความรู้กลับมาพัฒนาสูตรส้มตำโดยคิดเมนูใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อดึงดูดลูกค้าและนำความรู้หลักสูตรการค้าออนไลน์ ใช้เทคนิคการถ่ายภาพโปรโมทร้านให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น อันดับแรกในเรื่องอาชีพเราก็พยายามพัฒนาตัวเอง แล้วถ้าเรายังมีกำลังเราก็จะอาจจะเปิดสาขาเพิ่มหรือขยายให้มันใหญ่ขึ้น และในเรื่องการศึกษาหนูก็ ก็คือพยายามจะเรียนจบให้จบป.ตรี แล้วก็จะไม่ทิ้งการศึกษาไปไหนค่ะ